วินัยพานิชครับ ท่านป้อเมืองของดอยเต่าของหมู่เฮานะครับ ท่านป้อกำนันเสงี่ยมครับ ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านที่กรุณากล่าวรายงานกับผมเองนะครับ วันนี้ผมเองมาพร้อมกับหลายๆคนที่เป็นแขกร่วมกันนะครับสจเอ็มนี่ไม่ต้องแนะนำแล้วเนาะพี่น้องดอยเต่ารู้จักดีกว่าผมกำซับนะครับ นี่สจสงบครับกันแท้แก้วเปิ้นข้ามลูกฮอดมา แหมคนนึงครับ พี่น้องครับจะต้องคือกำนิยมเปิ้ลนะครับน้องออมครับเปิ้ลเป็นลูกของเสี่ยวผมเองเนาะเปิ้ลเป็นลูกของสอเสเดชกฎคำลือ วันนี้เสเดชปอเสเดชเองเปิ้ลติดกรรมาธิการที่เมืองกอกนะครับ เอิ้นมาบอกว่านายกบอกพี่น้องดอยเต่าแต่ผมกำเนอะผมติดประชุมสภาแต่เลย แต่เปิ้ลก็ดีครับ ขอให้น้องออมมาแตนนะครับน้องออมที่ขยันเนี่ยตะวาไปอมก่อยก็เจอเปิ้ลนะครับเปิ้ลเป็นคนขยันแต่เลย ต่อไปพี่น้องดอยเต่าจะได้คนดีๆ มาช่วยทำคนหนึ่งแล้วนะครับครับ มีทั้ง ป้อกำนันถึง6ท่านนะครับกรุณามานะครับ ท่านนายกถึง6ท่านเช่นกันนะครับป้อหลวงตึง 43 หมู่บ้านนะครับถ้าพี่น้องดอยเต่าที่ฮักและเคารพครับ มาดอยเต่าก็เตื้อมาและแน่นใจครับพี่น้องครับนะครับ แต่กี้เห็นพี่น้องดอยเต่าเตียวเข้ามาเนี่ยนะครับ ทุกท่านมีความสุขดีเนาะมีการรำมีการแสดงออกที่ผมว่าเป็นความสวยสดงดงามของพี่น้องดอยเต่านั่นเองนะครับพี่น้องครับผมให้กำลังใจเนี่ยโอ้สั้นๆเพราะมันฮ้อนเก่งใจพี่น้องดอยเต่านะครับด้วยความเคารพครับเพราะว่ามากู้ปีฮะปีนี้เป็นปีที่ 13 แล้วนะครับ ก็ต้องเรียนครับว่าซ้ำมาซ้ำแน่นใจนะครับเพราะพี่น้องดอยเต่าของกระผมเองเป็นพี่น้องที่มีเพราะว่าความฮักความสามัคคีแน่นอนครับท่านมีผู้นำที่เข้มแข็งครับบอกจะเป็นผู้กำนันต่างๆถึง 6 ท่านนะครับ นายกต่างๆทำ6 ถึง 7 ท่านนะครับ ท่านนายอำเภอเองได้กรุณามา ร่วมนะครับ และโดยเฉพาะครับท่านนี้สจท่านเองสจเอ็มนี่ M150 นะครับขึ้นอย่างมาออกบอกเอ็มเตนะครับ ผมมั่นใจว่าเอ็มจะเป็นตัวแทนของกระผมเอง ในพื้นที่ดอยเต่าแห่งนี้ด้วยความเข้มแข็งนะครับพี่น้องครับ เรื่องของพระธาตุดอยเกื้องนี่ผมว่าบ่ต้องอู้ละเป็นสุดยอดของดอยเต่าเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นในประเพณีที่ดีงามจะอี้ ในวัฒนธรรมที่ดีงามจะอี้ อยากจะให้พี่น้องดอยเต่าทุกคนครับ ได้ช่วยกันรักษาสิ่งดีๆ จะอี้เอาไว้คือเจ้นลูกเจ้นหลานหมู่เฮาครับ เพื่อจะได้มามีโอกาสมารับรู้ครับว่าดอยเต่าเขามีอย่างดีพ่องนะครับ เพราะฉะนั้นในการพ้องว่าส่งน้ำพระธาตุดอยเกิงแห่งนี้ครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เรียนว่าจะมาช่วยกันกู้ปีนะครับ ปีหน้าครับถ้าหากว่ามีงบประมาณมากกว่านี้จะพยายามนะครับ เพราะว่าปีนี้สจเอ็มเองก็พยายามไปทำแต่ว่าด้วยงบประมาณปีนี้เขาค่อนข้างจะจำกัดนะครับ ปีหน้าครับถ้ามีเพิ่มจะขอมาฮื้อนะครับพี่น้องครับจะคือพี่น้องดอยเต่าได้มีความเพราะว่าสดชื่นสดใสครับกับหลาย ๆ เรื่องที่เรามาร่วมกันทำประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามจะยี่ร่วมกันตัวกันและกันนะครับพี่น้องครับผมเองต้องขอบพระคุณครับตั้งแต่ท่านนายอำเภอเองที่ได้อำนวยความ สะดวกในการสร้างกิจกรรมดังกล่าว ขอบคุณท่านประธานชมรมกำนันนะครับที่ได้นำเอากำลังทุกคนมาร่วมวันนี้ ขอบคุณท่านนายกถึง6ท่านครับที่ได้มาร่วมสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับดอยเกิ้งแห่งนี้ ขอบพระคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกๆคน โดยเฉพาะครับที่ต้องขอบคุณที่สุดก็คือพี่น้องดอยเต่าของกับผมเองครับที่มาร่วมงานอันยิ่งใหญ่แก่อี้ในวันนี้ร่วมกันตยนะครับ ขอคือวันเวลา ในวันสองวันนี้เป็นวันเวลาที่ทำให้พี่น้องดอยเต่าผมเองมีความสุขนักๆในพิธีการเข้ามารับบุญสร้างบุญร่วมกันในการส่งน้ำพระธาตุดอยเกิ้งร่วมกันตยกันและกันนะครับพี่น้องครับวันนี้ได้วานเป็นมงคลแล้วครับกับผมเองขอร่วมกับแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านครับในการเปิดงานส่งน้ำพระธาตุดอยเกิ้งสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของดอยเต่าครั้งที่ 13 ประจำปี 2563 ณ บัดนี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
พี่น้องครับเสียงดังๆปรบมือท่านประธานในพิธีครับท่านนายกบุญเลิศบุรณุปกรณ์ครับหลังจากนี้ต่อไปนะครับ เจ้าหน้าที่เพื่อมอบให้ท่านประธานในพิธีครับท่านนายก